สวัสดีครับ ส่งงานครับ วันนี้ จับซ้ายครับ เป็นไม้ประดู่ทั้งลำนะครับ ก็ รางร้อยสามสิบนะครับ เหมือนเดิม ชักเจ็ดสิบ ตัวนี้ก็จะเป็นทองเหลืองนะครับ ฝังทองเหลือง เป็นจับซ้ายมือครับ ไม้ประดู่ทั้งลำ รางก็จะเป็นประดู่แดงนะครับผมประดู่แดง จับซ้าย ไกก็ยึดข้างนะครับ ไกฝัง จับซ้ายมือครับ มือสอด ประมาณนี้นะครับ ปีกห้าสิบนะครับ ปีกห้าสิบเซนนะครับ ก็พร้อมจะส่งเลยตัวนี้ นี้มีเจ้าของแล้วนะครับผม มีเจ้าของแล้ว สนใจสั่งได้นะครับ ไม้ประดู่ทั้งลำนะครับ เริ่มต้นก็สองแปดศูนย์ศูนย์นะครับ สองพันแปดร้อยบาท อ่าสำหรับชุดนี้ก็ สามพันสามร้อยนะครับผม จับซ้ายจับขวาก็สามารถแจ้งได้ครับ ก็ประมาณนี้นะครับ แล้วก็จับซ้ายมือ ประมาณนี้ครับ น้ำหนักน้ำหนักก็อยู่ประมาณ สองโล สองโลสองโลเจ็ดสองโลแปดนะครับประมาณนี้ ไม่น่าเกินสามโลนะครับโอเคครับผม สนใจนะครับศูนย์หกสองครับเก้าแปดเจ็ด สองศูนย์หนึ่งหนึ่งนะครับศูนย์หกสอง เก้าแปดเจ็ด สองศูนย์หนึ่งหนึ่งนะครับ หรือทักเข้ามาได้นะครับ โอเคครับ ขอบคุณครับผม สวัสดีครับ